สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอรถ เซิร์ฟ SUV ยี่ห้อ TOYOTA AVANZA นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ปี 2004 เป็นรถ7ที่นั่ง ปี 2004 เกียร์ออโต้ จัดไฟแนนซ์ได้ที่เดียวกรุงศรีนะครับ ขอเครดิตดีด้วย เครดิตไม่ดีก็อย่าติดแบล็คลิสต์ก็พอ เงินเดือน 15,000 ไม่ต้องค้ำครับ แต่ถ้าต่ำกว่า 15,000 ต้องค้ำนะครับ คันนี้นี่ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนเปลี่ยนวิธีการถ่ายพอดีแอดมินบอกว่าให้แนะนำให้ถ่าย หน้าเต็นท์นะครับ เพราะว่า มันสะดวกกับการจองรถ มันจะเป็นมาตรฐานในการจองรถ ว่าเอ้ย เรามีตัวตนนะ เราเฮ้ย เราเฮ้ยนะ เฮ้ยนะเฮ้ยเราเฮ้ยเฮ้ยนะฮะก็คือแอดมินบอกอย่าไปถ่ายในหมู่บ้านหรือว่าที่ว่างเปล่าเลยถ่ายหน้าเต็นท์นี่แหละจะได้เขาเห็น เขาจะได้เห็นว่าเอ้ยเป็นซิกแนลนะ นะฮะเป็นซิกแนลนะมีตัวตนนะเขาจะได้จองมัดจำมาด้วยความสบายใจไม่งั้นลูกค้าส่วนใหญ่นี่ถ้าเราไม่เปิดเผยตัวตนนี่ไม่กล้าจองกลัวเพราะมิจฉาชีพเยอะชั่วโมงนี้ มิจฉาชีพเยอะจริงนะฮะก็เป็นสิ่งที่แอดมินแนะนำเราก็ต้องทำเพราะว่า พอฟังปุ๊บเออว่ะแม่งจริงว่ะว่าเออว่ะเฮ้ยเขามั่นใจว่ะต้องอย่างนี้ว่ะ ต้องถ่ายหน้าเต็นท์ว่ะเออเกิดความมั่นใจเว้ยเฮ้ยเขาจะได้จองมาสัก100 ล้าน1,000 ล้านนะครับ ก็อันนี้เป็น Avanza ดูภายนอกแล้วมาดูภายในกันเลย แป๊บนึงนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนวิธีการถ่ายก็คือปกติจะถ่ายเปิดหมดเลยแล้วก็ค่อยๆปิดแล้วก็ถ่ายทีนี้เปลี่ยนใหม่บ้างก็คือถ่ายภายนอกก่อนลูกค้าจะได้รู้ด้วยว่าเอ้ย รถอะไรอ่ะอะไรรูปทรงภายนอกก่อนเพราะว่าคน จะไปเปิดดูแบบจำบะจำบะเปิดเลยมันไม่น่าค้นหา นะครับอันนี้ก็จะมีกรองอากาศให้นะครับอันนี้รีบถ่ายเพราะตัวนี้ลูกค้ารออยู่เยอะมาก เครื่องนิ่งมากนะครับอย่างที่บอก iPhone น่ะเสียงเครื่องมันจะชัดมากออกลำโพงชัดมากนะครับแต่ตัวจริงแล้วเครื่องเงียบมากนะครับเครื่องเงียบมากเครื่องเงียบมากตัวนี้ติ๊กเกอร์ตัวนี้อยู่ก็แสดงว่าเดิมไม่มีชนหนักอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 1,300 ออโต้นะครับซึ่งแบบประหยัดน้ำมันมากแน่นอน ประหยัดน้ำมันแน่นอน ประหยัดน้ำมันมากๆแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกตัวสร้างชื่อ หลังจากนั้นก็ Avanza นี่เป็นรถที่แบบ ยอดนิยม เพราะว่ามันเป็น7ที่นั่ง เพราะมันนั่งได้เยอะนะฮะอันนี้ นี่2หน้า2หลัง3หลังสุดอีก3นะฮะ หลังสุดอีก3เกียร์โต้นะครับเป็นเกียร์โต้ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไมล์ 170,000นะครับ ไมล์ 175,000 กิโล นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะกำมะหยี่กระจกไฟฟ้า วันนี้เราขาย 139,000 บาทพอ เอาแค่นั้นพอไม่เอาเดี๋ยวแม่งรวย เดี๋ยวรวยเยอะเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะหลัง กำมะหยี่กระจกไฟฟ้านะครับเรียบร้อยนะครับ อุ้ยหรือเปิดฝาท้าย ดูครับ อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเบาะหลังเนี่ยไม่มีมาเราซื้อมาใส่ มันก็เลยเป็นหนัง ไม่เหมือนกันตัวนี้บางทีบางบ้านเนี่ยเขา ขนของเขาก็ถอดเบาะออก ทีนี้เวลานั่นน่ะ ทีนี้เวลา จะขายรถเนี่ยหาไม่เจอ เพราะเอาขนของออกปุ๊บเบาะตัวนู้นจะพับเรียบได้ไงสองตัวเนี้ยจะพับเรียบได้เลย เฮ้ยสี่แล้วเหรอ สี่แล้วไม่ได้ละนาทีละเวลาไวมากเลย1แถว2แถว3แถวนะครับ7ที่นั่งเครื่อง 1,300นะครับแสนเงินเดือน 15,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับฝากติดตามด้วยรับรองไม่ผิดหวังตัวนี้ถ้าได้6ปีนะครับลูกค้าจะผ่อนตก 3,000 เหมือนเดิมไม่เกินแน่นอน 3,000 นะอะ 3,000 บวกลบนะฮะ 3,000 ไม่เกิน 3,500 ขอให้เครดิตดีห้ามติดแบล็คลิสต์นะฮะ 3,000 กว่านี่นะ6ปีนะครับไม่ใช่บางคนไปเลือก4ปี5ปีอ้าวไหนบอก 3,000 ไอ้ห่านก็บอกว่า6ปีมึงต้องหลายๆปีป่ะถ้าหลายๆปีมันก็ผ่อนถูกถ้าให้เอ้ย เหมือนบอกว่า 3,000 แต่เวลาฉันเลือก3ปีทำไมจะ 4,000 5,000 ก็มีอ่ะคนอย่างเงี้ย ต้อง6ปีนะครับถึงจะ 3,000 นะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ